เป็นสมุนไพรต้นอะไรเอ่ย ยูฮูพาดู นี่คือต้นกระดังงาครับ กระดังงาเป็นสมุนไพรที่ดอกมีกลิ่นหอม เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่สูง 15-20 เมตร ใบเป็นใบเดี่ยวออกแบบสลับ ลักษณะห้อยหัวลง ใบรูปขอบขนานปลายใบแหลม โคนใบมนกลม ผิวใบบางเรียบ คล้ายใบเล็บมือนาง ดอกออกเป็นช่อขนาดใหญ่มี 3-6 ดอก ดอกอ่อนสีขาว ดอกแก่จะเป็นสีเหลือง กลีบยาวมี 6 กลีบ ห้อยหัวลง ขอบกลีบเรียบ หรือเป็นคลื่นเล็กน้อย มีกลิ่นหอมฉุน ออกดอกทั้งปี มาดูสรรพคุณของต้นกระดังงาครับ ตำราได้กล่าวไว้ว่า เปลือกต้นรสฝาดเฝื่อน ขับปัสสาวะ แก้ปัสสาวะพิการ แก้ท้องเสีย เนื้อไม้รสขมเฝื่อน ขับปัสสาวะ แก้ปัสสาวะพิการ ดอกรสหอมสุขุม บำรุงโลหิต บำรุงธาตุ บำรุงหัวใจ น้ำมันหอมระเหย ใช้ปรุงน้ำหอมชั้นสูง มีราคาแพงมากครับ เกสรเป็นยาแก้ร้อนในกระหายน้ำ ช่วยเจริญอาหาร ใบใช้เป็นยารักษาโรคผิวหนัง กลากเกลื้อน แก้อาการคัน ดอกกระดังงาจัดอยู่ในพิกัดยาเกสร คือสตะเกสรและนวเกสร ช่วยแก้อาการไข้เนื่องจากโลหิตเป็นพิษ นี่คือสรรพคุณของกระดังงา สมุนไพรที่มีกลิ่นหอม ที่โบราณอาจารย์ พ่อแม่ครูอาจารย์ได้ส่งต่อเป็นมรดกทางความคิด ให้ลูกไทยหลานไทย แล้วพบกับยูฮูพาดูเป็นสมุนไพรต้นอะไรเอ่ยในคลิปต่อไปนะครับ